แล้วในเมื่อไม่มีตังค์แน่นอนมันไม่มีเก็บตลกเธอไม่มีตังค์เธอมาหาวันละสามร้อยแล้วเธอจะมาบอกว่าเก็บตังค์ไม่ได้เลยก็แน่นอนมันไม่มีให้เก็บโอเคไหมมีคนถามติน่ามานะคะก็คือติดตามคลิปติน่ามาระยะหนึ่งแล้วเนาะก็เขาดูคลิปคลิปหนึ่งที่ติน่าบอกว่าวิธีการเก็บเงินแสนโดยที่ไม่ต้องประหยัดเงินทำยังไงแล้วเขาก็บอกว่าวันๆเนี่ยเขาได้แค่สามร้อยบาทเองใช่ไหมแล้วก็มีลูกต้องเลี้ยงมีภาระนู่นนั่นนี่มันจะไปเป็นจริงได้ยังไงเก็บเงินแสนได้วันละสามร้อย รู้ไหมว่าปัญหามันไม่ได้อยู่ที่เงินที่เรามีหรือว่าเงินที่เราหาได้เว้ยแต่รู้ไหมว่าปัญหาเนี่ยมันอยู่ที่ไหนปัญหามันอยู่ที่ทักษะความสามารถของเรา ตอนนี้นะถ้าสมมติว่าใครก็ตามที่ติดเพดานรายได้อยู่แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันทำยังไงวะเราถึงจะเพิ่มเงินขึ้นมาได้หรือว่าทำยังไงจะมีมากกว่านี้หรือถ้าอยากจะเก็บเงินเนี้ยจะเก็บยังไงติน่าบอกเลยว่าถ้าสมมติว่าเราได้วันละสามร้อยนะหรือว่าวันละกี่บาทก็แล้วแต่เนี่ยที่มันไม่พอที่จะเหลือเก็บเลยสักนิดนิดเดียวอ่ะปัญหามันไม่ได้อยู่ที่เงินเว้ยแล้วมันปัญหาตอนนี้มันไม่ใช่การเก็บเงินโอเคไหมปัญหาตอนนี้มันไม่ใช่การเก็บเงินเพราะว่าสมมติว่าเรามีสามร้อยเราเก็บวันละร้อยห้าสิบ สิบวันได้เท่าไหร่ได้พันห้าแล้วร้อยวันได้เท่าไหร่ได้หมื่นห้าถามว่าเอาจริงๆเราจะมีอิสรภาพทางการเงินได้ไหมอะมันจะพอกินไหมมันไม่มีวันพอโอเคไหมเพราะฉะนั้นเราต้องไปโฟกัสอย่างอื่นสิ่งที่เราควรจะโฟกัสเลยคืออะไรคือทักษะความสามารถของเราอย่างตอนที่ติน่าเริ่มสร้างตัวแรกๆนะคะติน่าก็ไม่มีตังค์แล้วในเมื่อไม่มีตังค์แน่นอนมันไม่มีเก็บตลกเธอไม่มีตังค์เธอมาหาวันละสามร้อยแล้วเธอจะมาบอกว่าเก็บตังค์ไม่ได้เลยก็แน่นอนมันไม่มีให้เก็บโอเคไหมตอนนี้ถามว่าติน่ากำลังไปไหนนะคะตอนนี้ติน่ากำลังเดินไปที่ห้องสมุดนะคะซึ่งเป็นที่ที่ติน่าชอบมากตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้ว ตอนเด็กๆเนี่ยที่บ้านเนี่ย ติน่าชอบอ่านหนังสือนะแต่ว่าแม่ไม่มีตังค์ซื้อให้คิดดูดิแบบหนังสือเล่มละร้อยห้าสิบบาทอะแม่ยังไม่ซื้อให้อะชีวิตมันเศร้า <laughs> แต่ติน่าก็ไม่ได้ท้ออะไรนะคะก็คือติน่าก็นี่ไงติน่าก็ไปห้องสมุดไงติน่าก็เดินไปเลยที่ห้องสมุดน่าจะไกลจากบ้านประมาณโลสองโลประมาณนั้นมั้งติน่าก็เดินไปที่ห้องสมุดแล้วก็ไปอ่านหนังสือฟรีเข้าใจว่าความรู้ต่างๆอ่ะมันมีอยู่เยอะแยะมันมีอยู่ทั่วมันมีอยู่ฟรีแล้วเมื่อไหร่ที่เราพัฒนาทักษะความสามารถของเราได้นะไอ้อันนั้นแหละมันจะทำให้เราอะมีอิสรภาพทางการเงินด้วย เพราะว่ายกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าใครอะที่กำลังมีงานประจำทำงานประจำอยู่หรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วสมมติว่าวันหนึ่งเราถูกไล่ออกอะถามว่าเราจะเอาความสามารถที่ไหนไปสมัครงานถูกไหมเราจะเอาความสามารถที่ไหนไปสมัครงานทุกวันนี้เนี่ยงานที่เราทำอะมันเพิ่มพูนความรู้หรือทักษะอะไรให้เราเป็นพิเศษหรือเปล่าโอเคไหมถ้าสมมติว่าโอเค เดี๋ยว มีเพลงมา <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวโอเค เดี๋ยวจริงๆตีน่าอยากถ่ายแบบว่าให้มันเป็น long shot one shot นะแต่ว่าในคลิปนี้มันจะมีตัดไปตัดมานะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเดี๋ยวผมยุ่งมั่งเดี๋ยวมีเพลงเปิดตามร้านค้าบ้างอะไรเงี้ยตอนนี้ตีน่าอยู่ในตัวเมืองนะ สมมติว่าบริษัทที่เราทำอ่ะเขาไม่ได้ให้ทักษะหรือให้ความรู้อะไรเราไปต่อยอดเลยเราจะทำยังไงจริงๆอ่ะทุกคนอ่ะมีความรู้ความสามารถนะเว้ยอุ้ยรถคันนี้สวยมาก เอ้ยเอ้ยเอ้ยเป็นรถเก่ารถเก่าวินเทจวินเทจ <laughs> โอเค ถ้าเขาไม่ได้ให้ทักษะเราเลย เราทำยังไง จริงๆอ่ะเราทุกคนอ่ะมีทักษะความรู้ความสามารถอยู่แล้วนะแต่เราติดที่ตรงไหนรู้ป่ะเราติดตรงที่ว่าเราอ่ะไม่รู้จะไปต่อยอดยังไงอย่างเช่นสมมุติว่าบางคนปลูกต้นไม้เป็นบางคนปลูกต้นไม้เก่งมากทำสวนเก่งมากแต่ว่าเราไม่รู้จะไปต่อยอดยังไง ลูกศิษย์ติน่านะคะคุณมนตรีนะคะเป็นเจ้าของสวนเขารู้แล้วว่าเขาสุดยอดมากในการตัดตัดตัดกิ่งตอนกิ่งสิ่งที่เขานำมาต่อยอดคืออะไรคือการทำออนไลน์นั่นก็คือการทำการตลาดเข้าใจป่ะคือเขารู้แล้วไงว่าเขามีความสามารถแต่จะทำยังไงวะให้คนน่ะเห็นคุณค่าของความสามารถของเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณมนตรีเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของติน่าคนหนึ่งนะที่ประสบความสำเร็จเร็วมากสร้างเงินหลักแสนได้ภายในไม่กี่เดือนนะคะหรือลูกศิษย์ของติน่าอีกคนหนึ่งนะคะน้องเนยนะคะน้องเนยน้องเนยเนี่ยเก่งเรื่องการวาดรูปนะคะเขาชอบวาดรูปเขาวาดรูปเก่งมากแต่ทักษะความสามารถเนี้ยเอาจริงๆในตลาดเนี่ยอาจจะไม่ได้เห็นคุณค่าเยอะแต่ถ้าเรารู้ทักษะการตลาดหรือทักษะการทำออนไลน์เราสามารถขยายสิ่งนั้นได้เออเข้าใจปะเพราะฉะนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยน้องเนยเขาก็มีช่องที่เติบโตมากมีคนติดตามเป็นแสนๆคนแล้วก็สามารถสร้างรายได้ได้ในขณะที่อายุก็ยังน้อยอยู่เลยหรืออย่างติน่าอย่างเงี้ยติน่าสอนภาษาอังกฤษมาก่อนถ้าสมมุติว่าติน่าเป็นแค่ครูสอนภาษาธรรมดาธรรมดาที่โรงเรียนหรืออะไรก็แล้วแต่ติน่าจะได้เงินหมื่นห้า สองหมื่นห้า สามหมื่นหรืออะไรก็หรืออะไรก็ตามแต่ถ้าติน่าเอาทักษะตรงนั้นมาต่อยอดติน่ารู้วิธีการทำออนไลน์เห็นไหมล่ะว่ามันมีมูลค่าเพิ่มถูกไหมเพราะฉะนั้นโอเคเดี๋ยวใกล้ถึงห้องสมุดแล้วเดี๋ยวให้ดูในห้องสมุดนิดหนึ่งตอนนี้ติน่าก็อยู่ที่ห้องสมุดแล้วนะคะแล้วก็พูดเสียงดังไม่ได้แล้วก็ ถอดแมสไม่ได้ด้วยเมื่อกี้เพิ่งโดนว่า <laughs> ก็อันนี้ก็เป็น section ที่ติน่าชอบมากๆค่ะเป็น section business นะคะก็คือเกี่ยวกับธุรกิจหรืออะไรอย่างนี้อ่าติน่าก็จะชอบมาดูอะไรแบบนี้แต่ว่าเดี๋ยวติน่าขอดูหนังสือแล้วเดี๋ยวติน่าออกไปข้างนอกดีกว่าเนาะจะได้คุยสบายๆอันนี้ติน่าก็เจออะไรน่ารักน่ารักดีนะคะตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงที่คนเขากำลังจะจ่ายภาษีนะคะเพราะว่ามันจะใกล้ถึงกำหนดแล้วเขาก็เลยทำเป็นแบบ federal state and state tax forms in the cooler ก็คือถ้าเปิด cooler นี้ขึ้นมานะคะก็จะมีเอกสารเกี่ยวกับวิธีการจ่ายภาษีนะคะ น่ารักมากแล้วก็มีคุณลุงขี่จักรยานมาห้องสมุด โอเคสรุปเนาะถ้าสมมติว่าใครยังไม่มีความรู้ความสามารถหรือว่าใครมีความสามารถอะไรแล้วแล้วมันไม่สามารถที่ทำให้เราเนี่ยทะลุเพดานรายได้ไปได้ให้ดูในเรื่องของอะไรให้ดูในเรื่องของการต่อยอดนะคะถ้าสมมติว่าเรามีความสามารถอยู่แล้วเฮ้ยเราต่อยอดไปทำอะไรได้ซึ่งติน่าบอกเลยการทำออนไลน์ง่ายมากสิ่งที่เราจะต้องรู้คืออะไรคือ marketing การตลาดหรือพูดเป็นภาษาชาวบ้านง่ายๆว่าการได้ลูกตาคนจบนะคะแล้วก็ถ้าสมมติว่าใครอยากเรียนรู้นะคะในเรื่องของการทำออนไลน์เนี่ยก็สามารถติดตามช่องติน่าไว้ได้เลยนะคะในเพจ Facebook เนี่ยก็ชื่อว่า Tina Taylor นะคะ หรือว่าจะเป็นใน YouTube นะคะ TiNathan Channel หรือว่าจะไปติดตามใน TikTok หรือ ไอ จี ก็ได้อีกเช่นเดียวกันนะคะสำหรับวันนี้ติน่าก็มีเท่านี้แหละ ถ้าใครชอบให้ติน่าแบบว่าพามาดูเมืองอะไรแบบนี้อีกเรื่อยๆนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาข้างใต้ได้เนาะแล้วก็ลองดูว่าเฮ้ยมีความสามารถอะไรกันเฮ้ยพิมพ์มาด้านล่างก็ได้พิมพ์มาด้านล่างก็ได้ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยเราสามารถที่จะเอามาต่อยอดได้ หรือถ้าสมมุติว่าเราไม่มีความสามารถอะไรเลยทำยังไง ก็ไปหาสิความรู้อะไปหาสิห้องสมุดเนี่ยความรู้ฟรีมีเยอะแยะ หรือแค่ในอินเทอร์เน็ตอะใน YouTube อะใน Facebook หรืออะไรก็แล้วแต่คลิปที่มันเป็นประโยชน์คลิปที่มันเป็นความรู้มีไหมก็มีวิทยามาบอกว่าไม่มีความรู้ไม่มีทักษะมีความสามารถจะมามัวแต่นั่งบ่นอะไรแบบนั้นทำไมก็ไปหาดิแค่นั้นเองจบนะคะสำหรับวันนี้ติน่าก็มีเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ